สวัสดีค่ะป้าสุค่ะป้าสุจะเอาหมวกใบนี้มาให้ดูนะคะ ที่วันก่อนป้าสุใส่ให้ดูแล้วก็คือถูกอกถูกใจกันนะคะป้าสุก็เลยจะมาแกะลายให้ดูนะ อ่าอันนี้นะคะ อันนี้คือลายของเขานะคะ ลายอันนี้มันเป็น เอ่อมันเป็นลาย X ไขว้นะคะ X ไขว้แบบสี่หลักนะคะ ซึ่งป้าสุก็ทบทวนเอาเอา X ไขว้แบบสามหลักขึ้นไปให้ดูแล้วนะคะ แต่ตรงนี้เป็นสี่ สี่หลักนะคะ เดี๋ยวป้าสุจะให้ดูนะคะว่าสี่หลักเป็นยังไงค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ เราจะแทง แนวเป็นหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเป็นพอหนึ่งคอนะคะ แล้วก็ครั้งที่สี่ไขว้แบบนี้ค่ะ พอเสร็จแล้วออกมาหน้าตาของเขาลายก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเนี่ยเป็น X แบบนี้ค่ะ เรียงตามลำดับกันแบบนี้นะคะ นะตอนนี้หมวกอันนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อันนี้ป้าสุแกะลายของหมวกนี้มาให้ดูนะคะ วันนี้คุยกันสั้นๆนะ ก็ป้าสุใช้ด้ายถักเบอร์สิบหกแบบควบนะคะ แล้วก็เข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า มิลนะ แล้วก็ถักคอทอตรงตรงด้านบนเลยค่ะยี่สิบสามแถว แล้วก็พอหนึ่งคอแบบลายอ่ะนะคะเจ็ดแถว แล้วก็คอทอซึ่งเป็นตรงคอหมวกเนี่ยเจ็ดแถว แล้วก็เป็น V นะคะเก้าแถว ซึ่งเราจะกลายเป็นปีกปีกหมวกนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าตรงไหนเรียกอะไรบ้างนะคะ ด้านบนนะคะ แผ่นด้านบนที่เริ่มต้นเริ่มต้นเป็นวงกลมมานะคะ โดยคอทอ ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามแถวนะ อันนี้ยี่สิบสามแถวนะคะ ไล่ลงมานะคะ พอถึงแถวที่ยี่สิบสี่เนี่ยเราเริ่มเป็นพอหนึ่งคอแบบแบบสี่แนวนะคะ เป็นสี่หลักนะคะ เราถักทั้งหมดเจ็ดแถวค่ะ เพื่อเป็นตัวหมวกนะคะ พอถัดมาค่ะ เราก็ถักคอทอให้เป็นเจ็ดแถวนะคะ คอทอเหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องเพิ่มจำนวนแล้วนะคะ เอาเป็นเจ็ดแถวเพื่อกระชับตรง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 ศีรษะของเรานะคะ แล้วก็ปีกหมวกค่ะ ถักเป็น V ทั้งหมดเก้าแถวค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ขยายปีกไปแล้วแต่เราชอบค่ะ